ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับที่มาใช้บริการโรงพยาบาลเอเชียเราตลอดทั้งปีที่ผ่านมานะครับและในโอกาสนี้ผมขออวยพรปีใหม่ขอให้ทุกท่านประสบผลสำเร็จสมหวังทุกประการอย่าเจ็บอย่าจนนะครับขอให้ร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับสวัสดีครับ
ทุกคนวันนี้หมอมาอวยพรให้คนไข้ของโรงพยาบาล Asia Cosmetic Hospital นะคะขอให้คนไข้ที่นี่ทุกคนนะคะมีแต่ความสุขนะคะความเจริญนะคะความสวยงามกลับบ้านไปนะคะแล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกอย่างเลยค่ะและพบกันหลังปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่นี้ขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่เข้ามารับบริการที่โรงพยาบาลเอเซียตลอดที่ผ่านมานะคะรวมถึงขอให้คุณลูกค้าทุกท่านมีความสุขสมความปรารถนาทุกประการนะคะขอให้ทุกท่านสมหวังปลอดภัยและทำงานอย่างมีความสุขนะคะ
ค่ะขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เข้ามาใช้บริการโรงพยาบาลเอเซียนะคะปีใหม่นี้ขอให้มีความสุขทุกคนนะคะ
ค่ะขอให้ลูกค้าทุกท่านนะคะมีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองนะคะแล้วก็เฮงๆปังๆตลอดปี 2568 เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการเยอะๆนะคะ
Happy New Year นะคะ
Happy New Year ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ปีใหม่ค่ะ
สวยๆกันทุกคนนะคะ
Merry Christmas and สวัสดีปีใหม่ค่ะ